You it will stop one now we one or
Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะ วันนี้มาลีจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูมุมสูงของแยกชิบูย่ากันนะคะ แยกชิบูย่าเป็นแยกห้าแยกที่ค่อนข้างจะแบบใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นแยกที่นักท่องเที่ยวมานะคะ แล้วก็คือมันจะเป็นอะไรที่ตลกมากๆเลยนะคะ ทุกคนมาที่นี่เพื่อเดินข้ามถนนกันนะคะ มารีเองก็เดินน่าจะเกือบสิบรอบ ยี่สิบ รอบได้นะคะ แล้วก็มาทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ อันนี้มารีก็เลยจะพาเพื่อนๆเข้ามาดูมุมสูงนะคะว่ามุมสูงเป็นยังไงนะคะ การขึ้นมาดูมุมสูงนะสูงนะคะ เราจะขึ้นมาบนตึกนะคะ ซึ่งตึกนี้นะคะเขาจะเป็นที่ชมวิว ห้า แยกโดยเฉพาะเลยนะคะ แต่เงื่อนไขของเขาก็คือเราจะต้องขึ้นมาเพื่อซื้อเครื่องดื่มเขาหนึ่งอย่างนะคะ คนละหนึ่งอย่างนะคะ อะไรก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ไปยืนถ่ายรูปที่มุมสูงดูมุมสูงของ ห้า แยกชิบูย่าได้เลยนะคะ ทุกคน มารีก็ขึ้นมากับพี่บีนะคะ ขึ้นมาเพื่อรอคิวซื้อเครื่องดื่มนะคะ เป็นโค้กเป็นอะไรก็ได้นะคะทุกคน และเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ Hello everyone, welcome back to my channel. Today I am on the building rooftop for see the high view of the Shibuya crossing, and here you can pay for drink, one per person for drink to see the view, high view.
นี่คือห้าแยกชิบูย่านะคะทุกคนคน
Here is so cool. It's so cool here.
รอ
Look at that. Um,
เพื่อที่จะข้ามถนนนะคะ
so so I really like it because tourists come here for
Yeah, but you stand here.
um, cross the street. <laughs> I mean, yeah, it's real for cross the street.
Wow.
Me too. I crossed about ten lap or more than ten. <laughs> It's it too. Literally ten thousand times, I think. It's so fun though. The I and then I will go down for walk across there, and then I will
You no need to pan. You just stand and stay like this. <laughs> You can see me.
make my husband take take a video. Let's see if everybody can see me there or no. เดี๋ยวนะคะทุกคนมารีจะลงไปข้างล่างนะคะ เราจะให้พี่บีถ่ายนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ดูกันว่าทุกคนจะเห็นมาริไหมนะคะ แล้วก็แต่เนี่ยค่ะมุมสูง จริงๆถนนฝั่งโน้นนะคะ ที่มีตัวโค้งๆสีแดงนั้นคือเขาปิดถนนพอดีนะคะ วันนี้เขามีงานอะไรของเขาสักอย่างนึงนะคะเขาเลยปิดถนน
Okay. First of all, you can keep stop when I stand there.
แต่ ว่า ถ้าไม่ปิดนะคะถนนก็จะแบบยุ่ง
Huh?
แบบเขาเรียกอะไร
Something parrot.
busy ไปหมดเลยนะคะทั้ง หมดเลยนะคะ
They make still have make that.
แต่ว่านักท่องเที่ยวมาที่นี่คือเขามาข้ามถนนจริงๆนะทุกคน It's tourists come here for cross the
But first of all, you have to see me stand in the pole that one first before record.
for cross the road. It's so fun though. I really like it. Okay, I will go down and then I will let my husband take a video.
You can see me and I'm okay. Start record. And I do like this thing.
Let's see who can see me or no.
Okay. Okay.
ทุกคนมารีกลัวเพื่อนๆมองไม่เห็นนะคะ ก็เลยทำลูกศรชี้ซะเลยนะคะ ว่ามารียืนอยู่ตรงไหนเดินอยู่ตรงไหนนะคะ ทุกคนตามลูกศรไปเลยนะคะมารีอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน From the high view, I am too small because it's too high, right? And then I'm afraid nobody can see me. Yeah, I make an arrow, follow that arrow point. That is me.
ค่ะนี่คือมุมสูงของแยกชิบูย่านะคะ มาลิก็เดินโชว์ไปหนึ่งรอบนะคะทุกคน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มาลิได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาลิไปแล้วค่ะ Yeah, this is high view from Shibuya crossing and I walk one lap for that. Okay, thank you for watching my video. Please keep like, share and subscribe. Press the button bell get notified when I have a new video. Bye for today. Bye bye. Bye.